มาแล้วพี่น้อง แล่นซ่ามื้อนี้นะ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ โอ้ เห็นยามใดก็ตื่นเต้นบ่หายเนาะ มักคักมักแน่กับรถไฟนี่แหละพี่น้องเอ้ย สบายดีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะวันนี้พิมพ์สิพาพี่น้องมา เบิ่งน้องหนูแดงเนาะรถไฟสายสีแดงคือเก่ามื้อนี้ก็เป็นวันสถาปนาของ รถไฟไทยเนาะ วันที่ยี่สิบหกก่อนนะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ให้ขึ้นเนาะพี่น้อง หลังจากวันที่ยี่สิบหกถ้าสิขึ้นก็ต้องเฮ็ดแบบใบขออนุญาตเป็นแบบหมู่คณะจังซี่ก็ได้เนาะหมู่คณะหรือว่า อ่านักศึกษาจังซี่ก็เขาไปส่งได้เนาะแต่ว่าต้องขออนุญาตแล้วก็เฮ็ดใบอันนั้นไปส่ง ที่เอ่อประชาสัมพันธ์เขาหั่นน่ะ
รถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดง สถานีตลิ่งชัน ยินดีต้อนรับผู้โดยสาร
เสียงประกาศของรถไฟสายสีแดงเนาะพี่น้อง
ของเป็นอย่างยิ่งว่า ได้รับความสะดวกสบายจากการให้บริการของเรา
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กำลังมาถ่าอยู่เพราะว่ามาถ่ารถมาจากสถานีกลางบางซื่อนะ เพื่อที่สิขึ้น
ผู้โดยสารมีกุญแจ
เฉพาะเจ้าหน้าที่
House
อันนี้มันทางลงไปชานชาลาที่หนึ่งชานชาลาที่สอง อุโมงค์ ทางลงมีสองทางเนาะพี่น้องทางขึ้นทางลง ไปชานชาลาที่หนึ่งชานชาลาที่สองเนี่ย อันนี้ก็แม่นลอดอุโมงค์ไป ขึ้นไปฟัง ว่า แต่ว่ามันสิมีลิฟต์แล้วก็บันไดเลื่อนนำเนาะส่วนอุโมงค์มีสองข้างซ้ายขวาเนาะทางขึ้นลง แล้วก็มีตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินี่
อันนี้ภายในสถานีตลิ่งชันเนาะพี่น้อง นี่มื้อเช้าเนี่ยเขาเปิดไฟอยู่นะ เปิดไฟแดงๆ แตะบัตรหรือหยอดเหรียญผู้โดยสาร ทางออกเนาะพี่น้อง ด้านนี้ทางออกจากสถานี ออกจากขบวนรถทางก็ออกมาทางนี้ ส่วน สีแดงเหรอคะ โอเคค่ะ อันนี้ทางเขา เขาก็หยอดเหรียญทางเขาแตะเหรียญ นี่ เขาว่ารถสีแดงมาอีกแล้ว มาอีกละคันหนึ่ง ขบวนหนึ่งเนาะบ่เป็นคัน นี่ เอาไปทางนั้นแล้ว
อันนี้อีกครับอีกขบวนหนึ่งขบวนที่ไอ้
ขบวนนี้มาจอดเมื่อกี้เลยไปแล้วพี่น้อง เว็บเว็บเสียงแก่บักดังๆนะ
ใช่มันสวยดีนะคะ
สวยสวยสวย
สวยมาก <laughs> เห็นทีไรต้น
คือเราไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปเที่ยวไม่เราไม่ต้องลงไปไปไปนั่นเราไปไปมาเลยแล้วไป
น้องหนูแดงกำลังสิมาอีกขบวนหนึ่งพี่น้อง เจ้าหน้าที่กำลังจัดแถวอยู่ ค่ะ เด็กเจ้าหน้าที่ ยืนท่า น้องหนูแดงมา รถไฟชานเมืองสายสีแดงช่วงบางซื่อตลิ่งชันปริมณฑล ด้านทิศตะวันตกเนาะสู่มหานคร ด้านนี้ก็สาย ส่วนต่อขยายตัวนี้เพิ่มประสิทธิภาพ เดี๋ยวพิมพ์สิพาพี่น้องข้ามอุโมงค์ไปสะพานลอยเพื่อที่สิถ่ายมุมสูงเวลาน้องหนูแดงแล่นเนาะ เป็นมื้อวันสถาปนารถไฟไทยนำได้มื้อนี้ ในวันที่เอ่อ เอ่อโมเมนต์วันที่นั่นเดือนตุลาคมปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบสามเนาะพี่น้อง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณา โปรดเกล้าเนาะ สถาปนากรมรถไฟขึ้นเป็นครั้งทำอิฐเนาะโดย ในสังกัดกระทรวงโยธาธิการเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นวันที่ยี่สิบหกมีนาคมปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้าเนาะ ทรงเปิดทางเดินรถกรุงเทพนครราชสีมาเป็น รถไฟสายทำอิฐของประเทศสยามเนาะพี่น้อง ดังนั้นทางกรมรถไฟเพิ่นก็ถือเอาเป็นวันที่ยี่สิบหกนี่เป็นวันสถาปนารถไฟไทยจนฮอดในปัจจุบันเนาะน้องชายมันมาบอกว่าพี่รถมาแล้วนะเห็นบอกมาแล้วฮัน นี่มาแล้วพี่น้อง แลนซ่ามือนี่นะ ไก่หอดสถานีก็เลยแลนซ่าแน่ อ่าเสียงแก่เพิ่น อ๋อมาจอดอันฝั่งศาลาอัน ศาลาฝั่งนี้เนาะชานชาลาด้านนี้ ปกติเขาสิจอดชานชาลาตรงกลางนะ ไอ้น้องบอกว่า ถ้าเปิดมือได้น้องสินั่งจากมองนี่ไปโรงเรียนเพิ่นเนาะไปมรังสิตเรียนเดี๋ยวน้องเสื้อสีฟ้านะ น้องหนูแดงหัน ออกมาจากสถานีชุมสถานีสายสีแดงตลิ่งชันแล้วนั่น นี่ลูกสาวหน่อย โอ้ตาหัก ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะ โอ้ เห็นยามได้ก็ตื่นเต้นบ่หายเนาะ มักคักมักแน่กับรถไฟนี่แหละพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องขอขอบใจพี่น้องและที่ติดตามขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทย ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ติดตามและให้กำลังใจนะบ่ว่าจะอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศทั่วทุกมุมโลกเนาะต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะบ๊ายบายสบายดี หาเบิ่งลูกสาว